สวัสดีค่ะ เจอกับ Waruta อีกแล้ว ทาครีมกันแดด วันนี้จะพามาเก็บลูกตำลึง น้องก็บอกว่าเอาไปแกงคั่วใส่ปลาอร่อยมากๆ Waruta สนใจ เดี๋ยวเราไปเก็บลูกตำลึง ดูลีลาเขาค่ะ <laughs> ลีลาลีลา ดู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 ลีลาเขาค่ะ ลูกตำลึงของเรานะคะ เขาจะขึ้นเองอยู่ตามโครงไม้ที่เราวางเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะเต็มไปหมดเลย ลูกตำลึง ลูกตำลึงหน้าร้อน เดี๋ยว Waruta ขอเก็บเลยนะคะ มองเผินๆเขาจะมีลักษณะเหมือนกับคล้ายแตงเลยค่ะ ลูกเยอะมาก Waruta สนใจเมนูนี้มากๆเลยค่ะ น้องแนะนำมาขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่แนะนำเมนูที่ Waruta ไม่เคยรับประทานมาให้นะคะ แกงคั่วกับปลา นี่ค่ะ ลูกโตโตมากเลยค่ะ โอ้ยนี่อยาก เก็บเอาเก็บเอาเลยค่ะ ลูกตำลึงหน้านี้ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมีให้เรากินโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะ ไม่ปลูก มีหน้าที่แค่เก็บกินอย่างเดียว นี่ค่ะ ดูลูกนี้นะคะ ถ้าปล่อยให้เขาสุกอีกสักหน่อยนะคะ ก็จะมีนกมาเจาะกิน พอเจาะกินเสร็จแล้วเขาก็จะถ่ายเมล็ดลงกับพื้น แล้วเราก็จะได้เก็บกินต่อไปค่ะ มีลูกเล็กกับลูกใหญ่ค่ะ Waruta แก้เก็บมุมนี้มุมเดียวนะคะ นี่ค่ะ ได้เยอะแล้วนะคะ นู่นข้างใน มุมนี้เป็นกองไม้ที่เราตัดแต่งกิ่งไม้แล้วเราก็ไม่เผา <laughs> แล้วก็มากองเอาไว้ ก็เลยกลายเป็นสถานที่ให้ผักตำลึงเขาได้เลื้อยค่ะ นี่ลูกนี้กำลังใกล้จะสุก นี่นะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เก็บเอาเก็บเอา ขนาดหน้าแล้งเรายังมีกินขนาดนี้ ยามหน้าฝนนะคะ แทบจะไม่ต้องเอ่ยถึงกันเลยทีเดียว เยอะแยะมากมาย ที่นี่นะคะเราอยู่แบบห่างไกลจากชุมชนนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะลูกนี้ เราอยู่ห่างไกลจากชุมชนเรา เราไม่ต้องซื้อทุกอย่าง พอเมื่อเราไม่ต้องซื้อทุกอย่างของกินเราอยู่รอบด้าน ค่าใช้จ่ายของเราก็เลยไม่สูงมากนะคะ แต่ถ้าเกิดใครติดสะดวกเรื่องของการไปเที่ยวห้าง หรือว่าไปอะไร ก็ไม่ถึงว่าลำบากมากนะคะ ถ้าเราจะไป แค่เราออกเดินทางมีรถนิดนึง เราก็สามารถจะไปได้แล้วค่ะ สำคัญต้องมีรถนะคะ อย่าง Waruta กับคุณเบอร์ชุมเราไม่มีรถคุณเบอร์ชุมมีแค่มอเตอร์ไซค์คันเดียวแล้วก็เป็นคันเก่าๆ ซึ่งไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าตัวเมืองได้นะคะ เราก็อยู่กันแถวมุมนี้ละค่ะ วิ่งกันอยู่ใกล้ๆบริเวณที่เราอยู่ นี่ค่ะ โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยนะคะว่านู่นเยอะมาก นู่นก็เยอะ โอ้โห เยอะจริงๆเลยค่ะ โอ้เยอะมาก เก็บแค่แป๊บเดียวนะคะ ดู จะเต็มถาดแล้วค่ะ นี่ สุดยอดมาก ดูลูกนี้นะคะ ยังกับลูกแตงกวาเลยค่ะ โห เยอะจริงๆ เก็บแค่มุมเดียวนะคะ ก็เยอะแล้ว ดูมุมนี้นะคะ โหแบบโหไม่อยากจะบอกเลยว่าเยอะมาก ห้อย โหดูมุมนี้นะคะ นี่ค่ะ ลูกเต็มไปหมดเลยโอ้ยดูลูกนี้ นี่ค่ะ ลูกนี้ โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวมุมนี้นะคะ เราก็จะขุดฝังกลบค่ะตำลึงก็จะถูกยุบลงไปในพื้นดินเช่นเดียวกันค่ะอุ้ยดูนี่นะคะ ลูกไม่พอดูยอดก็อีกยอดเขาโอ้ยสุดยอดมาก Waruta อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้เรารู้สึกมีความรู้สึกว่าตัวเองนี่โชคดีมากๆที่เราได้มีอาหารกินโดยที่เราไม่ต้องปลูก ไม่ต้องหาซื้อ ไม่ต้องลำบากไปไกล ไม่ต้องอะไรเลยแค่เพียงเก็บกินเก็บกินโหนึกถึงวัยเด็กมากๆเลยค่ะ วัยเด็ก Waruta ก็ไม่ได้ปลูกเหมือนแบบนี้นะคะเพียงแค่มีหน้าที่อย่างเดียวนั่นก็คือเก็บกินเก็บกินค่ะแล้วเก็บกินไม่พอแม่ของ Waruta ก็พาไปเก็บขายด้วยค่ะ สลับวันนี้เก็บตัวนี้แล้วเก็บตัวนู้นคือสลับไปสลับมาจนสุดท้ายแม่ก็สามารถส่งลูกเรียนได้ครบทั้ง9คนเลยค่ะ ถือว่าสุดยอดมากอาหารข้างบ้านเรา เรามีอะไรเราก็ไปเก็บขายแม้กระทั่งใบกล้วยใบตองไส้กล้วยทุกอย่างหมดเลยค่ะโอ้ยสวยมากอดเก็บไม่ได้ นี่ค่ะ เต็มจริงๆเลยค่ะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปแกงกันนะคะ เป็นเมนูที่เราไม่เคยทำแต่น้องแนะนำมาขอบคุณน้องที่แนะนำมามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปแกงแล้วก็มาชิมด้วยกันนะคะว่าเป็นอย่างไร Waruta ว่าต้องอร่อยแน่นอนเลยค่ะ ไปกันค่ะ เปลี่ยนใจขอเก็บยอดเข้าไปลวกสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวจะโดนฝังซะละ โอ้เยอะมากเลยค่ะนี่ ฝนก็ไม่ตกช่วงนี้หน้าแล้งนะคะ เรายังมีตำลึงกินได้ขนาดนี้โอ้โห Waruta นี่ปลื้มจริงๆเลยค่ะ ปลื้มกับสิ่งที่เราไม่ต้องทำปลื้มกับสิ่งที่ธรรมชาติให้กับตัวเรานะคะโอ้ยดูนี่ค่ะมุมนี้เยอะมาก เก็บเอาเก็บเอาเอาแต่อ่อนๆนะคะ แก่ๆเราก็ไม่เอา ตอนนี้ Waruta อยู่ที่เมืองไทย ก็พยายามใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยให้ได้มากที่สุดตามแบบฉบับที่เราต้องการนะคะ เพราะว่าเรากลับไปอยู่เมืองนอกแล้ว เราก็ไม่ได้เจอแบบนี้อีก ก็คงจะอีกนานกว่าจะได้กลับมานะคะ มาแล้วก็ดื่มด่ำกับแบบนี้ค่ะ อันนี้พันคู่กันเลยทั้งสองยอด ตาเก็บยอดผิด โอ้โห ดูนี่นะคะแบบ ดูนี่นะคะแบบอ่อนมาก ต้นที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ นี่คือต้นพริกที่เขามาขึ้นให้เราค่ะ มาขึ้นให้กินถึงที่ ยอดตำลึงล้วนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เราก็มีกิน โอ้ยสมาชิกมาร้องงอแงอยู่ใกล้ๆค่ะ เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะลูกเป็นอะไรคะโอ้ร้องไห้เป็นอะไร ไปทำกับข้าวกันเนาะ โอ้โหร้อง